สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Lloyd Style นะครับ และในวันนี้ผมจะมารีวิวแอนิเมชันซีรีส์จากเกม League of Legends นะครับ ที่เพิ่งเข้าฉายทาง Netflix นั่นก็คือ Arcane นั่นเอง Arcane คืออะไร สนุกจริงไหม เนื้อเรื่องเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันในคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับ ไปเลย ก่อนอื่นนะครับต้องสารภาพตามตรงว่าทุกครั้งที่ผมได้ยินเกี่ยวกับหนังซีรีส์หรืออะไรก็ตามที่สร้างขึ้นจากเกม เกมถูกสร้างเป็นหนังนะฮะหรืออะไรก็ตามแนวๆนี้ ผมก็คิดในใจแล้วว่า อืม เออเอาเด้ จะดีอ่ะ นี่ขนาดผมนะครับเป็นแฟนเกมตัวยง อาจจะเป็นเพราะว่าพวกหนังที่สร้างจากเกม หรือว่าซีรีส์ที่สร้างจากเกมส่วนใหญ่มันมักจะไม่ค่อยดี มันไม่ค่อยสนุกอ่ะ <laughs> แต่การมาของ Arcane ทำให้ผมเนี่ยต้องเปลี่ยนความคิดนิดนึงเลยนะ กลายเป็นแอนิเมชันซีรีส์ที่สร้างจากเกมที่ดีที่สุดแล้วสำหรับผมนะครับ นี่ขนาดตอนเปิดตัวผมไม่ค่อย hype สารภาพตามตรง แต่สรุปนะครับ สนุกเกินความคาดหมาย ลบความอคติต่อพวกหนังหรือว่าซีรีส์ที่สร้างจากเกมโดยสิ้นเชิงเลย นอกจากนี้ Arcane ถือว่า success มากนะครับ หลังจากฉายมาได้แค่ สาม ตอนแรกก็ขึ้นแท่นซีรีส์ใน Netflix ว่ามียอดเข้าชมสูงที่สุดในโลก แซงหน้าแชมป์เก่าอย่าง Squid Game ขึ้นอันดับหนึ่งบน Netflix กว่า สามสิบแปด ประเทศทั่วโลก กระแสตอบรับเนี่ยล้วนเป็นเสียงเดียวกันคือมันมันดีอ่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของ production อลังการ ใครที่ชอบเสพงานภาพคือฟินไปตามๆกันเลยครับ มันเหมือนกับพวก splash art ของเกม LoL ที่ปกติทำสวยอยู่แล้ว ขึ้นมามีชีวิต มีการเคลื่อนไหว เรื่องแสงการขยับของตัวละครฉากอะไรอย่างนี้ฮะ ผมรับประกันได้เลยว่า โคตรสวย สมศักดิ์ศรีเกม League of Legends ซึ่งเป็นเกมระดับโลกจริง ๆ ครับ แม้กระทั่งคนที่ไม่เคยเล่น LoL นะครับ ก็ยังสามารถสนุกไปกับองค์ประกอบต่างๆ ของเนื้อเรื่องได้ ใครที่คิดว่าเนื้อเรื่องของเกมเนี่ยมันอาจจะดูไม่สนุกแน่เลย ยิ่งทำเป็นการ์ตูนแอนิเมชันด้วยมันน่าจะน่าเบื่อ เบาๆหรือเปล่าขอบอกได้เลยนะครับว่าไม่เด็กเลย ผมนี่แหละตกใจซะเองตอนแรกเนี่ยผมก็นึกว่าจะมีแบบพวกยูนิคอร์นเดินมาวู้แต่ที่ไหนได้ใส่ความ dark ลงไปเยอะมากครับเพราะมีการพูดถึงเรื่องปัญหาต่างๆ เรื่องการแบ่งแยกชนชั้น เรื่องการคอร์รัปชันความไม่เท่าเทียมของสังคมนะครับเล่าความเป็นมาว่าคนคนหนึ่งเนี่ยมันโดนอะไรมามันทำให้เป็นตัวร้ายอะไรแบบนั้นครับ สำหรับใครที่ไม่รู้จักเกม LoL นะครับตัวผมเองเนี่ยก็ได้เล่นมาเป็น สิบ ปีละ อธิบายง่ายๆเลยก็คือเกม LoL เนี่ยคือเกม โมบ้า ห้าต่อ ห้า ยกพวกตีกันนะครับ ใครที่ตีป้อมแตกฝ่ายนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะไป มีทั้งเวอร์ชันเล่นในคอมซึ่งเปิดให้บริการมานานมากแล้วนะครับสำหรับเวอร์ชันในคอม และปัจจุบันเนี่ยก็มีเวอร์ชันมือถือมาด้วย นั่นก็คือ League of Legends Wild Rift นั่นเอง ก็อยู่ในจักรวาลเดียวกัน เนื้อเรื่องเดียวกัน ตัวละครเดียวกัน แต่อาจจะยังมีไม่ครบนะครับตัวในเกม เพราะว่าตอนนี้ก็ให้บริการมาแค่ หนึ่ง ปีเท่านั้น ความพิเศษที่ทำให้แฟนๆหลงรักหลงรักเกมนี้กันทั่วโลกเลยส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเพราะว่าเนื้อเรื่องของจักรวาล League of Legends นะครับ ส่วนตัวผมเองชอบตัวละครของเกมนี้ เพราะว่าตัวละครไม่ได้ผุดขึ้นมาให้เล่นเฉยๆ แบบแค่สร้างตัว แล้วก็ตั้งชื่อว่าเทพซ่า ศูนย์ศูนย์เจ็ด แล้วปล่อยออกมาให้เล่นเลยอะไรแบบนั้นมันไม่ใช่นะครับ เพราะในส่วนของเนื้อเรื่องหรือว่าจักรวาลของ League of Legends มีตั้งแต่แผนที่โลกแบ่งเป็นเมือง ซึ่งจะมีวัฒนธรรมการใช้ชีวิตแตกต่างกันออกไป ทุกตัวละครล้วนเป็นพ่อแม่พี่น้องลูกศิษย์ <laughs> อะไรแบบนั้นนะคือเต็มไปหมดเลยอะคือเป็นคนสำคัญของใครสักคนในชีวิตนะครับ แล้วก็มีจิตใจเป็นของตัวเองทำให้รู้สึกชอบรู้สึกผูกพันกับตัวละครนะครับ เวลาหยิบมาเล่นมันก็จะอิน อินไปกับตัวละคร อินไปกับเกมนะฮะ แล้วก็จะมีสไตล์เป็นของตัวเอง รวมถึงลักษณะนิสัย ความชอบอะไรต่างๆนะครับ อืม งานอดิเรกบางคนเนี่ยก็อาจจะชอบปลูกเห็ด ก็อาจจะเล่นตัวที่ปลูกเห็ด คือเหมือนเป็นคนคนหนึ่งมันเหมือนมีชีวิตเลยฮะ กลับมาที่ Arcane กันบ้าง เรื่องราวของ Arcane เกิดขึ้นหลักๆที่เมืองพิวโทเวอร์ซึ่งเป็นเมืองที่น่าสนใจมากๆ เป็นศูนย์กลางการค้า วัฒนธรรม การศึกษา ความก้าวหน้าต่างๆ มีการแบ่งชนชั้นอย่างชัดเจน ก็คือข้างบนรวย คนข้างล่างจน จริงๆ มันก็คือมี story อยู่นะครับว่าทำไมถึงแยกมาเป็นเมืองบนล่างแบบนี้ เผื่อใครดูตอนแรกแล้วอาจจะงงๆ อันนี้ใครอยากรู้เนื้อเรื่องก็ต้องไปติดตามกันเอาเองนะครับ แต่เอาเป็นว่าเพราะความอยากก้าวหน้าของเมืองพิวโทเวอร์ทำให้เมืองซอนที่อยู่ข้างล่างต้องถูกทอดทิ้ง ลงไปอยู่ใต้ดินแบบนี้ดีกว่า ข้างบนเป็นเมืองที่เจริญเติบโตก้าวหน้า เป็นเมืองสำหรับพวกชนชั้นสูง พวกคนรวยมีการปกครองที่ชัดเจน และมีสถานศึกษาวิจัยเทคโนโลยีความก้าวหน้าให้กับเมือง ตัดกลับมาที่ด้านล่างเป็นเมืองที่มีชื่อว่าซอน อยู่ใต้ดินลึกสุดใจของพิวโทเวอร์ ประชาชนส่วนมากยากจนดูไม่มีการปกครองที่ชัดเจนทำงานนอกกฎหมายเพื่อแย่งชิงเศษเหรียญ ผู้คนทั้งขโมยใช้แรงงานแต่ถึงยังไงก็ยังมีผู้วิจัยเทคโนโลยีเคมีอยู่นะครับ แบบแอบขึ้นไปขโมยทรัพยากรข้างบนแล้วเอามาก๊อปๆหน่อย แล้วก็ทำการทดลองแบบไม่มีมนุษยธรรมนิดนึง เมืองพิวโทเวอร์ร่ำรวยดูมีชาติตระกูลอยู่ข้างบน ส่วนเมืองซอนก็ตามมีตามเกิดอยู่ข้างล่างครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบ feeling เมืองซอนมากกว่านะ ให้ความรู้สึกว่ามัน cyberpunk มากๆ ซึ่งเนื้อเรื่องหลักก็จะเกิดขึ้นจากตัวละครที่เติบโตในเมืองซอนนี่แหละครับ มาดูเนื้อเรื่องย่อแบบไม่ spoil กันบ้างดีกว่านะครับ ก็จะโฟกัสที่ สอง พี่น้องจากจักรวาล League of Legends นะครับ คนพี่เนี่ยชื่อว่า Vi ผมสีชมพูนะ ดูห้าวๆต่อยเก่งๆ ในเกมเนี่ยก็จะมีแต่ skill ต่อยๆนะครับ อืม มันต่อยหมดเลยนะตัวนี้ ส่วนคนน้องเนี่ยก็จะชื่อว่า Powder นะครับ ตัวละครตัวนี้ต้องขอบอกว่า อันนี้แหละคือมาสคอตของเกม League of Legends เลย ใครที่เห็นก็จะรู้ครับว่ามาจากเกม League of Legends สำหรับตัวนี้ ซึ่ง สอง พี่น้องคู่นี้นะครับ ตอนแรกอ่ะก็รักกันดีนะครับ จนกระทั่งได้ไปทำภารกิจที่เมืองพิวโทเวอร์นะ ข้างบนแต่เกิดความผิดพลาดสักนิดหนึ่งนะครับ และทำให้เกิดเป็นหายนะ ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ ทั้งสองซึ่งเป็นอะไรที่เศร้ามาก อะไรวะเนี่ยเลย และการเปลี่ยนแปลงของทั้งสองเมืองไปเลยนะครับ โดยมีเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างเข้มข้น เอาตอนแรกนะ ตอนแรกสุดเลย จนถึงตอนที่ สาม อาจจะยังดูไม่ค่อยล้างผลาญสักเท่าไหร่นะครับ อาจจะยังไม่ค่อยบู๊มาก แต่ว่าพอตอนที่ สี่ ขึ้นไปเนี่ย ผมบอกได้เลยนะว่าเริ่มสนุกสะใจแล้วครับ ข้อดีที่สุดสำหรับ Arcane นะครับ คืองานภาพ production นี่เหมือนเสพงานศิลป์นะครับ ภาพดีงามตาแตก การใช้มุมกล้อง แสงลายเส้นพวกนี้คือแค่มาดูแอนิเมชันก็ฟินแล้วอะส่วนเนื้อเรื่องเข้มข้นนะครับ มีความ dark ถึงเนื้อเรื่องจะเป็นเส้นตรงไปนิดนึง คือมันเดาได้ครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป แต่ผมถือว่าดีนะ สนุก เพลงประกอบดีมาก แล้วก็รู้สึก hype ครับ อยากไปเล่นเกมต่อ สำหรับคนที่เล่น LoL อยู่แล้ว หรือว่าใครที่เป็นแฟนจักรวาล League of Legends อยู่แล้ว น่าจะถูกใจสุดๆนะครับ ได้เห็นตัวละครที่อยู่ในเกมมาตั้งแต่แรกนะครับ ขึ้นมามีชีวิตเห็นกันตั้งแต่จุดเริ่มต้น แล้วก็จุดเปลี่ยนความสัมพันธ์ ใครทีม Y ใครทีม Jinx เนี่ยก็สามารถไปแฮชแท็กกันได้ ส่วนผมเนี่ยทีม Y นะครับ เออเชียร์กันเอาเองเลยนี่ยังไม่นับตัวละครอื่นๆนะครับ ไม่รู้ว่าจบซีรีส์แล้วจะมาทั้งเกมเลยหรือเปล่า แต่ก็ไม่น่าถึงขนาดนั้นนะครับ เพราะว่า Arcane มีซีรีส์ทั้งหมด เก้า ตอนนะครับ ไม่น่าจะพอ เพราะตามเนื้อเรื่องแล้วเนี่ย League of Legends ยังมีอีกหลายเมืองนะครับ มีอีกหลายมิติ นี่พูดแค่เฉพาะเมือง Piltover กับเมือง Zaun นะครับ ยังมีเรื่องราวขนาดเนี้ยเออเยอะมากนะครับ อันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปว่า League of Legends กับวงการซีรีส์ไม่แน่อนาคตอาจจะทำเป็นหนังเลยนะดูทรงแล้วนะ ยังไงก็ตามนะครับ ใครที่สนใจหรือว่ายังไม่ได้ดูซีรีส์ Arcane นะครับ ก็สามารถไปดูได้ที่ Netflix นะครับ ห้ามพลาดสำหรับซีรีส์แอนิเมชันที่ภาพสวย production อลังการขนาดนี้ แต่ถ้าใครที่ถามว่าดูครบทุกตอนแล้วทำยังไงดี ต้องนี่เลย ในที่สุดก็ถึงเวลาแล้ว ทุกคนสามารถเข้าร่วมสนุกกับ Arcane ได้ต่อที่เว็บไซต์ riot x arcane dot riot game dot com slash th ซึ่งจะมีมินิเกมและเรื่องราวอีเวนท์ที่ยิ่งใหญ่ของ Arcane X Riot Game อีกมากมาย โดยทาง Riot Games ได้ร่วมมือกับ Arcane เพื่อจัดกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น League of Legends League of Runeterra League of Legends Wild Rift VALORANT และ Teamfight Tactics เพื่อให้เหล่าแฟนเกมของ Riot ได้มีโอกาสรับของรางวัลในการทำ quest ต่างๆ พอเราเข้ามาเว็บไซต์นะครับก็จะมีให้ล็อกอินด้านขวาบน พอล็อกอินเสร็จปุ๊บก็จะมาหน้านี้นะครับ ก็จะมีให้กดสำรวจ แล้วเราก็สำรวจเลยตอนนี้ ไปเลยครับ Loading อ่าแล้วก็จะมีเนื้อเรื่องมา อุ้ย นวัตกรรมพลังงาน ก็จะเป็นเนื้อเรื่องนะครับ เฮ้ย มันซ่อนอยู่ในระหว่างโลก เฮ้ย น่ากลัว อุ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่หนังผี อ่า แล้วพอเข้ามานะครับ ก็จะมีเหมือน เหมือนเกมจีบสาว แต่ไม่ใช่นะครับ ก็จะเป็นเนื้อเรื่อง และข้ายังไม่รู้เลยว่านั่นหมายความว่ายังไง
เกิดการพุ่งพล่านพลังเวทมนต์อีกครั้ง โดยครั้งนี้คงสร้างเป็นตัวส่งสัญญาณ นั่นหมายความว่า
ที่ข้าจะบอกก็คือเจ้าตรงนั้นน่ะเป็นใคร แล้วเราก็ต้องตอบนะครับว่าเราจะตอบว่าอะไร ใคร ฉันเหรอ หรือว่า ตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหนกัน โอ้พระเจ้า เจ้าคือเฮมริงเจอร์และวิกเตอร์เจต นี่ฉันอยู่ในโลกต่างการ์ตูนอย่างนั้นเหรอ ผมตอบข้อนี้เลย ห้องวิจัยของเฮมริงเจอร์นะครับ จับเจ้าหัวขโมย ก็จะมี quest ให้ทำนะครับ เดี๋ยวเราลองเลื่อนดู map สักนิดนึง เผื่อมีของดีซ่อนอยู่แถวนี้ อุ๊ยอุ๊ย เดินขึ้นไปด้านบน เอ้าเจอวิกเตอร์ กดด้านหลังซะหน่อย โอ้ยได้รับขนมโปโลครับ แล้วก็จะมี มินิเกมให้เล่นนะ ก็กดไปนะครับ อ่า ก็จะมีวิธีเล่นมาบอกนะครับ เชื่อมต่อปลายทั้งสองด้านของท่อเพื่อให้พลังงานไหลเวียนก่อนที่เวลาจะหมด โอเค ไม่น่ายากมาก เหมือนจะมีเวลาหรือเปล่า อ่า มีเวลานะ เมื่อเรากดคลิก ต่อท่อครับ
อ่ะ เรียบร้อย
ด่านหนึ่ง อ่า มินิเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อยากให้ทุกคนมาลองเล่นกันดู มีของรางวัลแจกด้วยนะ มินิเกมแรกก็ผ่านไปแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูมินิเกมต่อไปเลยดีกว่า ผมได้สกอร์มา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ดำเนินการต่อ ไป ครับ มินิเกมต่อไปครับ สวัสดี พี่ฟินิกซ์ อุ้ย ให้เราเล่นอะไรเนี่ย มินิเกมที่สองครับ แตะที่เป้าหมายเพื่อทำการยิง อ่า เป้าหมายที่เป็นเลข เวลาจะเพิ่มเวลาให้กับคุณ หากคุณยิงพลาด เวลาของคุณจะลดลง โอเค เรื่องยิงนี่พอได้อยู่ อุ้ย ผมต้องยิงเลย อุ้ยอุ้ย มาดิ นี่ห้าสิบแต้ม อุ้ย ผิวเหรอ ทำไมผมยิงไม่ได้อ่ะอ๋อมันขึ้นไปข้างบนยิงไม่ได้ นี่หัวรัวๆหัวรัวๆลากหัวคมๆลากหัวคมๆครับ ยิงกลาง อุ้ยโอ้ยหลบ เวลาหมด เอ้าผมได้สกอร์แค่นี้เหรอ ความแม่นยำแปดสิบแปดก็ถือว่าโอเคแล้ว หาวัตถุที่มีเงาปกคลุมในห้อง แล้วแตะมัน แตะแล้วลากหน้าจอเพื่อสำรวจ ทั่วทุกมุมห้อง ต้องสำรวจ อันนี้หรือเปล่า อุ้ยใช่แล้วหนึ่งอัน อันนี้ น่าจะใช่นะอืมเรียบร้อย แล้วก็อันสุดท้าย อ้าว เรียบร้อยครับ โอ้โหนึกว่าจะยาก ก็จบไปแล้วนะครับ โอ้โห ในเกมต่างๆ ก็จะมีพวก Easter Egg มากมายนะครับ ใครที่ชอบซีรีส์ Arcane เนี่ย ผมว่าน่าจะชอบพวกมินิเกมนะครับ ให้ลองมาเล่นกันดูนะครับ Riot X Arcane Riot Game นะฮะ เข้าเว็บไซต์นี้เลย มาลองเล่นกันดู ใครที่ว่างๆ หลังจากที่เราทำภารกิจนะครับ หรือว่าเล่นมินิเกมเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะได้ของรางวัลเข้าเกมโดยอัตโนมัติเลยนะ คือเด้งเข้าเกมเลยโดยไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ อ่ะ มาดูกันของรางวัลนะครับ League of Legends ก็จะได้แคปซูลนะครับ Summoner Icon ส่วน Teamfight Tactics เนี่ยก็จะได้ Arena Skin ด้วยก็จะเป็นพื้นที่พื้นบอร์ดนะ VALORANT กัน buddy ได้ buddy นะอันนี้ Wild Rift ได้ Polo Coin เอาไว้ตั้งกิล ส่วนอ้าวมีอีกอันนึงครับ ของรางวัลเป็นสเปรย์นะ VALORANT เอาไว้ฉีดพ่นๆใส่กำแพง อ่านี่ครับ ใครที่อยากได้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนมาลองเล่นกันนะ ง่ายๆ สนุกๆนะครับ หลังจากที่รับรางวัลไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเว็บไซต์ Riot X Arcane เนี่ยจะมีอะไรกันบ้าง เลื่อนลงมานะครับ จะมีข่าวสาร Arcane นะครับ ข่าวสารต่างๆ แล้วก็มีข่าวสารเกมมากมายนะครับ ทุกๆเกมจากเครือ Riot นะ อ่า นี่ครับ แล้วก็มีเพลงนะ นี่เราคลิกเข้าไปเราสามารถไปฟังเพลงกันได้ รีบปิดดีกว่า เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ แล้วก็นี่ครับ ที่สำคัญที่สุดเลย ตรงนี้ครับ รับชม Arcane คลิกเข้าไป นี่ครับ เราสามารถรับชม Arcane จากตรงนี้ได้เลย ผมแนะนำเลยนะครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะ มีทั้งหมด เก้า ตอน อยากให้ทุกคนติดตามชมนะครับ ใครที่เป็นแฟนๆ League of Legends เนี่ย ผมบอกได้เลยว่าชอบมาก ยังไงก็ต้องขอฝากแอนิเมชันซีรีส์สุดยิ่งใหญ่อลังการที่กำลังโด่งดังมากๆนะตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั่วโลกหรือว่าในประเทศไทยก็ตาม ซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเกี่ยวกับจักรวาล League of Legends ที่เล่าถึงความสมดุลระหว่างเมืองต่างๆ ซึ่งก็คือเมืองพิวโทเวอร์และก็เมืองซอนนั่นเอง โดยเจาะลึกเรื่องราวต่างๆ ตัวละครโด่งดังมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจิงหรือว่าวาย แล้วก็อย่าลืมมาร่วมสนุกมินิเกมกันต่อด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อน ขอตัวไปดู Arcane แป๊บนึง เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ใครชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปหน้าด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย
You talk too much. Here we go.